สวัสดีครับ เพจ Saranrom Coin Fc นะครับ รับซื้อเหรียญคลิปนี้มีเหรียญเข้ามานะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ น้ำหนักประมาณ สาม กิโลกว่านะครับ ก็ค่อนข้างจะหนักนะครับ เดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ แค่แกะกล่องเหรียญบันทึกคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับว่า <coughs> ได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวลองลองมารับชมข้อมูลกันนะครับ เป็นการส่งมาเป็นครั้งที่สองนะครับ อันนี้กล่องยังไม่ได้แกะนะครับ ก็บันทึกคลิปไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ <coughs> รายละเอียดอาจจะไม่ได้ลงเยอะนะครับ มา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 ดูเหรียญกันก่อนดีกว่านะครับ อาจจะทำเป็นคลิปย่อยๆอธิบายนะครับ <coughs> คืออันเนี้ย เอฟ ซี ท่านนี้ขอเรียกว่าคุณป้าละกันนะครับ เคยเคยส่งเหรียญมาขายแล้วหนึ่งครั้ง แล้วก็ครั้งนี้ส่งมาขายเป็นครั้งที่สอง แต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่ใช่เหรียญหลักๆที่ผมรับซื้อนะครับ แต่ก็คือคุยกันแล้วก็ประเมินราคาไปแล้วก็โอเค พอที่จะช่วยซื้อได้นะครับ ปกติแล้วผมจะเน้นรับซื้อเหรียญหลักๆมากกว่านะครับ อ่านี่นะครับก็มีรายการมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเหรียญคร่าวๆกันละกันนะครับ อ่าแบบนี้นะครับ <coughs> ขออนุญาตเอาออกมาก่อนละกันนะครับ การซื้อขายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซื้อขายออนไลน์เราจะต้องบันทึกคลิปไว้เป็นหลักฐานนะครับ เผื่อว่าป้องกันนะครับ การเกิดปัญหากรณีที่ส่งของมาไม่ตรงตามที่รับซื้อนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ <coughs> ส่งเหรียญมาพร้อมกับเลขที่บัญชีนะครับ เดี๋ยวตรวจสอบเรียบร้อยแล้วก็ผมจะโอนเงินให้นะครับ มีธนบัตรด้วยนะครับอ่านี่น่าจะเป็นธนบัตรนะครับ ก็ใช้เวลาสักหน่อยนะครับ ไม่ไม่ไม่ได้ตัดต่อนะครับ จะได้เก็บรายละเอียดของเหรียญที่ส่งมานะครับ ไว้ไว้เป็นไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับ อ่าดูประมาณนี้ละกันนะครับ <coughs> อ่าโอเคนะครับ ส่วนใหญ่ อันนี้ดูเหรียญนี้ก่อนละกัน อันนี้เป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับ เหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่าหลักๆ ผมจะเน้นรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทครุฑนะครับ อันนี้ได้ได้ตราแผ่นดินมาด้วยนะครับ ย้ำนะครับว่าผมไม่ค่อยได้เน้นนะครับ ตัวนี้ผมจะเน้นหนึ่งบาทครุฑเป็นส่วนใหญ่นะครับ เพราะว่ามีออเดอร์เข้ามาก็คือหนึ่งบาทครุฑนะครับ อันนี้ได้ตราแผ่นดินมานะครับอ่าขออภัยครับ อันนี้อ่าหนึ่งบาทเรือหงส์อ่าวางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับหนึ่งบาทเรือหงส์อันนี้หนึ่งบาทตราแผ่นดิน เหรียญพวกนี้ราคาไม่ไม่แพงนะครับอ่ามีธนบัตรด้วยนะครับ อันนี้ร้อยช้างแดง อันนี้เป็นเหรียญ หนึ่งบาทหลังวัดนะครับ สี่สิบเหรียญนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ <laughs> ราคาไม่แพงนะครับ เหรียญหนึ่งอ่ะ ซื้อขายกันในกลุ่มซื้อขายไม่น่าจะเกินสามบาทนะครับ ผมก็อย่างที่บอกผมไม่ค่อยได้เน้นรับซื้อนะครับ ผมจะเน้นรับซื้อหนึ่งบาทครุฑมากกว่านะครับเดี๋ยววางไว้ก่อนนะครับ ดูกันคร่าวๆนะครับ อันนี้ ครุฑเฉียงนะครับ ก็เหรียญละ สิบถึงสิบสองบาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นปีพศ สองศูนย์แล้วก็สองสองนะครับ ส่วนใหญ่ที่ได้มาก็จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญอ๋ออันนี้เป็นเหรียญวาระปกตินะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดนึงนะครับ เป็นเหรียญวาระแบบนี้นะครับ เป็นเหรียญสิบบาทนะครับราคาในกลุ่มราคาที่รับซื้อก็สิบกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับถ้าเป็นเหรียญสิบบาทแบบนี้นะครับคือผมจะเน้นรับซื้อเหรียญเนื้อเงินที่มีชนิดราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทมากกว่านะครับ อ่าอันนี้นะครับก็บอกไว้ก่อนนะครับว่าเป็นเหรียญย่อยๆนะครับไม่ไม่ไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่อันนี้เป็นเหรียญ พวกเหรียญสิบบาทวาระนะครับอ่ามีมีตัวติดนะครับก็จะมีครุฑมาด้วยนะครับหลักๆที่เน้นรับซื้อก็จะเป็นครุฑนะครับ โอเคนะครับดูต่อนะครับ อ่าแบบนี้นะครับแบบนี้ไม่แพงนะครับ พวกเหรียญสิบวาระต่างๆอันนี้มีกาญจนาภิเษกมาด้วยนะครับ นี่นะครับก็ดูดูผ่านๆแล้วกันนะครับ <coughs> เป็นเหรียญสิบบาท คละ หลายวาระนะครับ อ่าอันนี้จากจากที่คุยนะครับขออนุญาตแนะนำอ่าพูดนิดนึงแล้วกันนะครับคุณป้าบอกว่าเป็นเหรียญของของลูกชายนะครับที่ที่เก็บไว้นะครับ อ่าก็ก็ให้ดูผ่านๆนะครับเป็นเหรียญสิบบาทวาระต่างๆนะครับคือบางเพจบางเพจก็ไม่ได้รับซื้อนะครับพวกเหรียญแบบนี้นะครับซึ่งเพจผมก็ไม่ค่อยได้รับซื้อแต่ประมาณว่าเอ่อเคยเคยส่งมาขายครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็เอ่อช่วยซื้อช่วยเหมานะครับ นี่นะครับไม่ยังยังมีอีกนะครับอ๋อมีมีหนึ่งบาทครุฑด้วยนะครับ มีหนึ่งบาทครุฑ ปีหนึ่งเจ็ดอันนี้ได้มายี่สิบหกเหรียญนะครับ ก็เป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานนะครับ คือคือรีวิวให้ดูนะครับเหรียญบางเหรียญขายได้นะครับแต่ก็คือราคาไม่ได้สูงมากนะครับ อ่านี่ก็เป็นเหรียญวาระธรรมดานะครับ อ่าให้ให้ดูเหรียญผ่านๆแล้วกันนะครับอันนี้เป็นเหรียญเป็นเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับหนึ่งบาทรุ่นเก่าก็ถ้าเป็นเหรียญปกติก็ไม่ไม่ไม่ค่อยได้เน้นนะครับจะเน้นพวกเหรียญผิดพลาดจากการผลิตมากกว่านะครับเหรียญพระเศียรขวางเหรียญพระเศียรกลับอะไรประมาณนี้นะครับแบบเนี้ยซื้อซื้อเข้าเหรียญหนึ่งไม่เกินห้าบาทนะครับบางคนบอกว่าทำไมซื้อถูกเพราะว่าผมไม่ได้เน้นรับซื้อนะครับถ้าซื้อได้ก็คือประมาณว่าช่วยซื้อมากกว่านะครับ อันนี้เหรียญสองบาทนะครับสองบาทก็ไม่ไม่ไม่ได้เน้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นล็อต ที่ว่า น่าจะหมดเลยนะครับ อ่านี่ก็เป็นพวกเหรียญนิกเกิลนะครับนิกเกิลห้าบาท อันนี้เป็นเหรียญสิบบาทอ่ามีเอเปกด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยทำคลิปอธิบายย่อยๆแล้วกันนะครับ อ่านี่นะครับกองนี้นะครับ หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวมีธนบัตรด้วยนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับยังยังไม่ได้สรุปนะครับว่าว่ายอดเงินเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ได้แจ้งจำนวนว่าเหรียญนี้กี่เหรียญเหรียญนี้กี่เหรียญนะครับเดี๋ยวผมจะตรวจสอบตรวจเช็คนะครับอันนี้คือประมาณนี้นะครับแล้วก็มีธนบัตรนะครับ นี่การแพ็คธนบัตรที่ถูกต้องนะครับก็คือมีดามมาด้วยนะครับเอากระดาษแข็งแบบนี้ดามมานะครับธนบัตรจะได้จะได้ไม่งอนะครับ อ่านี่แบงค์ร้อยนะครับ <coughs> ธนบัตรก็จะเน้นรับซื้อพวกธนบัตรหายากนะครับ อ่าอันนี้เป็นธนบัตรปกติทั่วไปนะครับอ่ารุ่น สิบบาททรงม้านะครับอันนี้จะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบปีกระทรวงการคลังนะครับเล่นเล่นกันไม่แพงนะครับไม่น่าจะเกินยี่สิบห้าบาทนะครับอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวลองรับมาดูนะครับว่าจะขายได้หรือเปล่านะครับแล้วก็มีมีมีแบงค์ร้อยช้างแดงด้วยนะครับคือแบงค์ร้อยช้างแดงเนี่ยตอนนี้ที่ผมรับซื้อผมจะรับซื้อสองแบบนะครับก็คือแบงค์ร้อยช้างแดงที่เป็น ผิดพลาดจากการผลิตนะครับพิมพ์เคลื่อนตัดเคลื่อนนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือจะรับซื้ออ่า เก้าสิบสอง พี นะครับ นะอันนี้ไม่อันนี้เป็นเป็นหมวดธรรมดานะครับ เป็นเลขเจ็ดหลักนะครับ อ่านี่ก็มีมา ตามนี้นะครับ ไม่แพงนะครับอันเนี้ย ราคาในกลุ่มซื้อขายที่พ่อค้าแม่ค้าเขาขายกันอ่ะไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับอันนี้อันนี้คือคือราคาจริงๆนะครับราคาที่ผมขายก็ไม่น่าจะเกิน ไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบนะครับเพราะว่าอันนี้คือช่วยซื้อมานะครับช่วยซื้อแล้วก็ก็แบ่งปันเร็วๆนะครับใครที่สนใจก็รอรอติดตามคลิปรีวิวแบ่งปันละกันนะครับ อ่าโอเคนะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นเหรียญ ที่ได้มาในคลิปนี้นะครับไม่ได้ลงรายละเอียดเยอะแต่ก็คือมารีวิวให้ดูนะครับว่าสามารถส่งมาขายได้นะครับ อ่านี่นะครับก็ ลองศึกษาข้อมูลดูก่อนว่าแต่ละเพจแต่ละช่องเป็นแบบไหนแต่ละเพจแต่ละช่องเขารับซื้อเหรียญรับซื้อยังไงนะครับก็ศึกษาดูนะครับไม่อยากให้โดนหลอกเพจจริงก็มีนะครับแต่ว่าเพจปลอมเพจมิจฉาชีพตอนนี้มันเยอะกว่านะครับก็ต้องดูนะครับถ้าเราดูแล้วเราคิดตามเราวิเคราะห์ถึงหลักความเป็นจริงนะครับการซื้อขายมันเป็นยังไงมันต้องทำใบรับประกันต้องโอนเงินหรือเปล่านะครับเราคิดให้ดีๆนะครับถ้าเราคิด สักหน่อยหนึ่งเราจะไม่โดนหลอกนะครับดูที่เพจที่เขารับซื้อจริงช่อง YouTube ที่เขารับซื้อจริงๆก็มีหลายช่องนะครับก็ลองลองศึกษาดูแล้วกันนะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปตรวจสอบตรวจเช็ครายการนะครับว่า ได้เงินไปเท่าไหร่เดี๋ยวผมค่อยค่อยขึ้นรายละเอียดไว้ให้ ในคลิปแล้วกันนะครับว่าสรุปแล้วชุดนี้ได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็จะได้เช็คเหรียญเช็คธนบัตรโอนเงินให้กับคุณป้าท่านนี้ด้วยนะครับที่ส่งส่งเหรียญมาขายเป็นครั้งที่สองนะครับฝากนะครับเพจ Saranrom Coin Fc เพจดูก่อนใช้ขายได้จริงแล้วก็ทางช่อง YouTube Saranrom Coin Channel ช่องสำรองก็คือรับซื้อเหรียญดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับติดตามได้หลายช่องทางนะครับผมทำสำรองไว้ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ